สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะ เมษายน 2566 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนะคะนำแนวทางดีๆที่ไปก็ชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องคะวันนี้หาเสียงหน่อยคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามหน่อยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นพิเศษปีเกิดราศีเกิดของคุณพ่อหมอนะคะเชิญเนาะนะดูลายมือลายเส้นครบทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะดูชัดเจนเนาะสั่งจองกันมาด่วนทักไลน์จองกันมาด่วนค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ป้าหมอยังคงมีคอร์สออนไลน์เรียนดูดวงให้ง่ายตามสไตล์ป้าหมอนะคะมี2แพ็กเกจให้เลือกนะพี่น้องท่านไหนสนใจทัก ID ไลน์เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้มาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะพี่น้องค่ะนะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ ไพ่ตัวตนขึ้นดีนะคะก็คือ2ไม้เท้าและก็ราชินีถ้วยพี่น้องวันอาทิตย์นั้นรู้สึกว่าจะดีในเรื่องของการงานดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในส่วนของบริวารในวันพรุ่งนี้นะคะและก็บางท่านก็ยังคงมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่กำลังที่จะคิดจะทำนะคะและก็ยังไม่ได้ทำพี่น้องคะทำในสิ่งที่เป็นไปได้ก่อนนะคะเราจะได้ไม่จิตตกเมื่อเราคิดหลายเรื่องแล้วไม่ได้ทำสักเรื่องหนึ่งเราก็จะจิตตกเอานะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะว่าอย่างนั้นค่ะแล้วก็ไพ่สรุปว่าไงคะ นะเนื่องจากว่าคิดมากคิดเยอะนะคะคิดแล้วคิดเองเออเองแล้วก็กลุ้มเองกังวลเองคือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ลดในเรื่องของความวิตกกังวลลงนะและดูแลสุขภาพด้วยนะคะดูว่าเราจะจิตตกเอาพอสมควรสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เอาละค่ะนะคะเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้นะเขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวนะคะมาจากทางไกลก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะหรือเป็นตัวเลขประจำตัวของเราเองก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2นะคะ4แล้วก็โทษนะคะมีเลข2 7แล้วก็18ค่ะ2718ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องวันจันทร์ตัวตนการเงินดีขึ้นนะคะการเงินดีขึ้นนั่นหมายความว่าดีกว่าเดิมนั่นเองนะคะมียอดเงินเข้ามามียอดเงินเข้ามาสามารถที่จะบริหารจัดการการเงินได้นะคะเป็นอย่างดีด้วยราชินีเหรียญนะคะและก็ The Lover ในวันพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะเจอคนที่โอเคนะคะถูกใจด้วยหรือเกิดรักหวนก็ได้ในกรณีที่บางท่านอาจจะ หน่อยๆคนรักและอาจจะผันหลังกันสักระยะหนึ่งมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีใหม่ได้เหมือนกันนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะในวันพรุ่งนี้ส่วนใบที่3ว่าไงคะเรื่องการงานเด่นนะคะเลื่อนเป็น step นะกิจการก็โอเคมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะบางท่านก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะส่วนสุดท้ายไพ่ทักเรื่องอะไรคะทุกอย่างปัญหาต่างๆถ้ามีก็สามารถที่จะแก้ไขได้โดยดาบสวมมงกุฎนั่นเองค่ะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะเริ่มเดือนใหม่ก็ถือว่าดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 46 นะคะแล้วก็ 81 ค่ะ 46 81 ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเดินทางบ่อยๆเลยนะคะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยๆเลยนะคะนั่นหมายความว่าในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีการเดินทางได้ด้วยเหมือนกันนะคะและก็บางท่านก็นะคะติดกับอึดอัดกดดันตัวเองเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือเรื่องเงินเรื่องบริวารก็แล้วแต่สำหรับ8ดาบ แต่ว่าเราอาจจะคิดเองเออเองนะคะได้ด้วยนะหรือหาความทุกข์ใส่ตนเองก็ได้นะหาความเดือดร้อนใส่ตนเองก็ได้สำหรับ8ดาบและรวมถึงว่าสุขภาพไม่ดีในส่วนของเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะถ้าเกิดกรณีนี้พี่น้องต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะพี่น้องนะเราไปต่อกรกับเขาไม่ได้ค่ะในวันพรุ่งนี้เราจะไม่ชนะนะและก็นะคะเรื่องการเงินยังก็มีเม็ดเงินเข้ามา ทุกการเดินทางก็จะมีเงินยอดเงินเข้ามาขายของดีขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขึ้นสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะโอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะ พาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข78นะคะและก็54ค่ะ78 54ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นน่าทำนายแก้เคล็ดหน่อยนะจ๊ะหมดจบนะคะจบ นะทำนายแก้เคล็ดหน่อยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะจบสิ้นสุดหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเรื่องร้ายๆและก็โอกาสดีๆกำลังที่จะมาเยือนพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะเรื่องอะไรล่ะคะนะคะก็คือเรื่องของการนะคะจบในพันธนาการแย่ๆนะคะหรือเรื่องราวแย่ๆและก็เริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ10แล้วมาเริ่มต้นใบที่0นั่นหมายความว่าปล่อยวางได้มองโลกในแง่ดีนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางพักผ่อนด้วยในตัวนะคะแล้วก็หาลูกค้าด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะเห็นไหมคะคิดการอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันพุธกลางวันเจ้าขาเนาะ ทำนะตามแผนที่เรากำหนด จะประสบความสำเร็จโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์ค่ะพี่น้องค่ะและก็ไพ่ใบสุดท้ายสิ่งที่ยังคงที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของว่าถ้ามีการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงงานอะไรที่เป็นสีเทาๆนะคะผิดกฎผิดระเบียบไม่ได้และก็อย่าเกิดความโลภนะคะพี่น้องขาเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะมันจะทำให้เราเสียหายได้ค่ะ ส่วนเลขนำโชคนะคะมาจากไหนนะคะก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข10นะคะและก็15ค่ะ10 15ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้ได้เงินค่ะได้เงินนะตัวตนขึ้น9เหรียญก็แสดงว่าการเงินดีขึ้นเยอะเลยนะคะมีเงินสดๆเข้ามือและก็ร่ำรวยนะคะเศรษฐีนี่กำลังมาจับจ้องอยู่กับพี่น้องวันพุธกลางคืนละค่ะนะคะโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ถ้ารอเงินอยู่ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะนะคะเรื่องงานก็เด่นนะคะทั้งงานบริวารแล้วก็เรื่องของเงินเด่นมากพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะแต่บางท่านยังกลุ้มอยู่นะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะพี่น้องก็คงต้องระวังนะใครที่ เกิดจากความเครียดสะสม แล้วก็ถึงขั้นนอนไม่หลับเนี่ยอย่างนี้นะคะ พี่น้องคะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ไพ่ทัก3ใบนั้นดีหมดนะคะฉะนั้นป้าหมอก็จะทำนายไปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่มีโรคเก่าอยู่นะมีโอกาสกำเริบให้ระมัดระวังถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้โอเคนะคะค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 93 นะคะ แล้วก็ 59 93 59 ค่ะ พี่น้องวันพุธกลางคืน ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี The Sun พบทางออกทางสว่างดวงเปิดเลยนะคะ เริ่มเดือนใหม่ก็ดวงเปิดเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้มียอดเงินเข้ามา ใครรอเงินอยู่ก็มีเงินหมุนเข้ามาค่ะ แต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะ พี่น้องขานะให้บริหารการเงินให้ดี แต่ว่าเงินหมุนคล่องขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เร่งวิธีการหาเงินก็จะมีเงินกองอยู่ข้างหน้าจริงๆนะคะ วางแผนแล้วก็ลงมือหาได้เลยค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ส่วนไพ่ทักเรื่องอะไรเรื่องเงินอีกต่างหากเนาะโหยเงินเด่นมากนะพี่น้องคะนะเรื่องเงินเนี่ยดีเยี่ยมเลยเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรมีเม็ดกำไรเข้ามาค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะ มี 19 นะคะ แล้วก็ 27 ค่ะ 19 27 ค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดี ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ พี่น้องวันศุกร์โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่อง กิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวและคนรักนะคะ เป็นธุรกิจขนาดย่อมดีเยี่ยมเลยค่ะ และก็ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงทำงานลุยๆนะคะ ยังคงเป็นแม่ทัพอยู่นะคะ และมีปัญหาอะไรก็สามารถจัดการแก้ไขได้ด้วยนะคะ ปฏิภาณไหวพริบดีนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ ถือว่าดีเยี่ยม ยังคงมีงานหนักงานเข้างานลุยๆปั่นงานอยู่นะคะ พร้อมกับปัญหาอุปสรรคมีแต่ชนะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะในวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเรื่องหนึ่งก็คือระวังบริวารจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนนะคะภาระงานอย่างเบาๆนี่ไว้กับพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ ฉะนั้นพี่น้องคะถ้ามินเมว่าจะเป็นแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ก็ควรที่จะวางแผนจัดการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะคะ พี่น้องค่ะนะโอเคค่ะเอาล่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเรานั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4 8นะคะ แล้วก็75 48 75ค่ะ พี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นนะกังวลเรื่องเงิน บอกว่าฝืดเงินจังเลย เงินเข้ามาไม่พอเพียง เข้ามาแล้วก็ไม่พอเพียงอ้าวคือพี่น้องวันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นนะมีเท่าไหนบริหารจัดการเท่านั้นเดินทางสายกลาง ประหยัดอดออม ให้ถือเป็นสันโดษสมถะสมดุลซะอ่ะไพ่พระฤาษีขึ้นนะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะนะ อย่าเครียดเรื่องเงินให้มันมากนัก แต่ยังไงแล้วก็ยังมีบริวารเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังคงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีละค่ะ พี่น้องค่ะนะก็จะได้กังวลค่ะ สุดท้ายแล้วเซนส์พิเศษแรงๆเวอร์นะคะ ปัญหาไม่ว่างานหรือเงินหรือในส่วนของบริวารแก้ไขได้ เพราะว่าพี่น้องวันเสาร์มีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ ปฏิภาณไหวพริบดีนะคะ รู้ ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีนะคะและในวันพรุ่งนี้เซนส์เดินแรงเว่อร์โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะเป็นตัวเลขของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข59และก็42ค่ะ5942ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็อย่าลืมนะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะนะสู้ๆไว้ค่ะสวัสดีค่ะ